สวัสดีค่ะพิกุล Channel นะคะ เป็นช่องของคนรักตัวเลข จะคัดสรรสูตรแม่นๆมาแชร์กับเพื่อนๆ ดูเพื่อความบันเทิงหรือเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าถูกใจกดติดตามด้วยนะคะ มาดูคำเตือนกันนะคะ ค่ะ EP นี้นะคะจะเป็น 10 บนชนกัน 2 สูตรนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าใน 5 งวดที่ผ่านมานั้น สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 นั้นชนกันตัวไหนแล้วก็ออกตัวไหนนะคะ มาดูงวดที่ 1 กันนะคะ สูตรที่ 1 ได้ 012 สูตรที่ 2 ได้ 901 นะคะ ชนกันที่ 0 กับ 1 นะคะ ออก 606 หลัก 10 นะคะ เข้า 0 นะคะ งวดที่ 2 นะคะ สูตรที่ 1 ได้ 678 งวดที่ 2 ได้ 678 ตัวเดียวกันนะคะ นั้นชนกันที่ 6 7 8 ออก 662 นะคะ เข้า 6 งวดที่ 3 นะคะ สูตรที่ 1 ได้ 678 สูตรที่ 2 ได้ 567 ชนกันที่ 6 กับ 7 นะคะ ออก 665 นะคะ เข้า 6 มาดูงวดที่ 4 นะคะ สูตรที่ 1 ได้ 678 สูตรที่ 2 ได้ 567 ชนกันที่ 6 กับ 7 นะคะ ออก 962 6 มานะคะ มาดูงวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่ 1 ได้ 2 3 4 สูตรที่ 2 ได้ 3 4 5 ชนกันที่ 3 กับ 4 นะคะ ออก 044 ค่ะ ทีนี้เรามาดูงวดนี้กันนะคะว่าทั้ง2สูตรนั้นคำนวณได้ตัวไหน ชนกันตัวไหนนะคะ ตามกันต่อเลยค่ะ ค่ะ มาต่อที่ 10 บนสูตรที่ 1 กันนะคะ ใน 5 งวดที่ผ่านมานะคะ เรามาดูย้อนหลังกันนะคะว่าเข้าตัวไหนนะคะ งวดที่ 1 นะคะ สูตรที่ใช้หลักร้อยนะคะ บวกกัน 2 ครั้งนะคะ 8 บวก 8 บวกด้วย 4 คงที่นะคะ 8 2 16 ได้ 0 นะคะ 0 บวก 1 ได้ 1 บวก 1 ได้ 2 นะคะ มา 0มาดูงวดที่ 2 นะคะ ใช้หลักร้อย 2 ครั้งนะคะ 6 บวก 6 บวก 4 คงที่นะคะ ได้ 6 นะคะ บวก 1 เป็น 7 บวก 1 เป็น 8 เข้า 6 นะคะ มาดูงวดที่ 3 กันนะคะ หลักร้อยนะคะ 6 นะคะ บวกกัน 2 ครั้ง บวกได้4คงที่นะคะ ได้6นะคะบวก1เป็น7บวก1เป็น8เข้า6นะคะ มาดูงวดที่4นะคะหลักร้อย2ครั้งนะคะ6บวก6บวก4คงที่นะคะ ก็จะได้6นะคะบวก1เป็น7บวก1เป็น8เข้าที่6นะคะหลัก10มาดูงวดที่5นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ หลักร้อย9นะคะบวกกัน2ครั้ง บวก4คงที่นะคะ8กับ4เป็น2นะคะ2บวก1เป็น3บวก1เป็น4เข้าที่4นะคะหลัก10นะคะ ทีนี้เรามาดูของงวดนี้กันนะคะงวดวันที่16หลักร้อย0นะคะ0บวก0นะคะ2ครั้ง บวก4คงที่นะคะ ได้4นะคะบวก1เป็น5บวก1เป็น6นะคะนี่เป็นสูตรที่1นะคะ เรามาดูสูตรที่2กันต่อนะคะ ค่ะเรามาดูสิบบนสูตรที่2กันนะคะ ใน5งวดที่ผ่านมานะคะ สูตรที่ใช้นะคะใช้หลักหมื่นนะคะคือ9นะคะ9บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ3ครั้งนะคะบวก7บวก7บวก7นะคะแล้วก็บวก9คงที่นะคะ ก็จะได้9นะคะได้9บวก1นะคะเป็น0บวก1นะคะเป็น1เข้า0นะคะหลัก10มาดูงวดที่2นะคะ หลักหมื่น9นะคะบวกหลักหน่วย3ครั้งนะคะบวก6บวก6บวก6แล้วก็บวก9คงที่นะคะ ได้6นะคะ6บวก1เป็น7บวก1เป็น8นะคะ เข้าที่6มาดูงวดที่3นะคะ งวดที่3สูตรที่ใช้หลักหมื่น0นะคะบวกหลักหน่วยนะคะ3ครั้ง2 2 2แล้วก็บวก9คงที่นะคะ ได้5นะคะ5บวก1เป็น6บวก1เป็น7นะคะเข้า6หลัก10นะคะ มาดูงวดที่4นะคะ สูตรที่ใช้หลักหมื่นนะคะ1บวกหลักหน่วย3ครั้งนะคะบวก5บวก5แล้วก็บวก5บวก9คงที่นะคะ ได้เท่ากับ5นะคะ บวก1เป็น6บวก1เป็น7นะคะเข้า6มาดูงวดที่ผ่านมานะคะ หลัก8หลักหมื่นนะคะคือ8นะคะ8บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ3ครั้ง2บวก2บวก2แล้วก็บวก9คงที่นะคะ ก็จะได้3นะคะ3บวก1เป็น4บวก1เป็น5เข้าที่4นะคะมาดูงวดนี้นะคะ งวดวันที่16นะคะ หลักหมื่นนะคะ3บวกหลักหน่วยนะคะ4 3ครั้ง4 4 4แล้วก็บวก9คงที่นะคะ บวกกันนะคะ ได้4นะคะ4บวก1เป็น5บวก1เป็น6สูตรที่2ได้4 5 6นะคะทีนี้เรามาดูตัวชนกันนะคะทั้ง2สูตรนะคะ เรามาดูสรุปกันนะคะ งวดวันที่16สูตรที่1ของเรานะคะได้4 5 6นะคะสูตรที่1ของเราได้4 5 6นะคะ4 5 6สูตรที่2ของเราก็ได้4 5 6นะคะ4 5 6เพราะฉะนั้นนะคะสิบบนงวดนี้นะคะ ชนกันที่4 5แล้วก็6นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะมาไหมถ้ามาตัวไหนนะคะ เพื่อนๆนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ